สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาพบกับการเดินทาง อีกทริปหนึ่งนะฮะ หลังจาก ที่พี่กบไปส่ง ปุ๋ยทุเรียนเสร็จแล้วก็ เดินทางกลับเส้นนี้มาจาก นายายอามนะอำเภอนายายอามวิ่งตัดมาที่นะจะเข้าเส้นทาง ที่ผ่านในเขตพื้นที่ของแก่งหางแมวนะครับแล้วก็ไปทางหนองเจ๊กสร้อยนะฮะจะไปออกหนองเจ๊กสร้อยแต่ก่อนจะถึงหนองเจ๊กสร้อยเนี่ยก็จะไปผ่านตรงเรียกว่าเขาวงนะครับ เดี๋ยวข้างหน้านี้ก็จะเป็นเขาวงนะ ก็พี่ก็มุ่งหน้าไปที่เขาชะเมานะฮะสี่แยกพัฒนานะครับ มุ่งหน้าไปที่สี่แยกพัฒนาเขาชะเมานะครับ ไปที่ไร่วิบูลย์เพ็งนะครับ ตอนนี้ก็เลย ถือโอกาสถ่ายคลิปเส้นทางการเดินทางให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศนะรอบๆเส้นทางเดินนะว่าเส้นทางวิ่งรถนะฮะว่า มีอะไรบ้างนะครับบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เส้นนี้มาจาก สี่แยกเขาเรียกว่านายอามนะครับตลาดนายอามแล้วมุ่งหน้ามาทางนกเจ๊กสร้อยนะครับ ก่อนจะถึงหนองเจ๊กสร้อยนะ ตำบลหนองเจ๊กสร้อยใน อำเภอแก่งหางแมวก็จะผ่านนะก็จะมีการผ่านเขาวงนะครับ เดี๋ยวข้างหน้านี้ก็จะเป็นเขาวงเนาะ ระยะทาง ยังไม่แน่ใจนะครับว่าระยะทางกี่กิโลนะประมาณกะคร่าวๆเนี่ยน่าจะ หลักประมาณสัก10 กิโลได้นะครับเพื่อนๆครับ มาถึงเขาวงนะครับ โดยการเคยใช้เส้นทางนะฮะยังไม่เคยวัดอย่างเป็นทางการนะครับ เส้นนี้ก็ยังเป็น2เลนอยู่นะเพื่อนๆ การเดินทางทำงานของพี่กบก็จะทำคลิป นะเกี่ยวเรื่องของการ ผ่านเส้นทางต่างๆนะฮะทำเป็นคลิปแบบนี้ไว้ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับว่า เส้นทางตรงนี้ตอนนี้สภาพวันนี้นะครับวันที่16ประมาณวันที่26ใช่ไหมฮะ น่าจะวันที่26หรือ27ผมไม่แน่ใจนะครับเมษา ปี2566นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ เก็บนะฮะคลิปดีๆไว้นะเผื่อย้อนหลังดูได้ในอนาคตต่อไปนะครับ แถวนี้ก็จะมีการปลูกนะฮะยกโคกปลูกทุเรียนเหมือนกันนะครับ บริเวณข้างทางก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยางพารานะยางพาราเนี่ยโด่งดังมากๆนะครับ ในพื้นที่นี้นะ ชาวบ้านแถวนี้หรือที่อื่นก็จะมีสวนยางมีที่ทางจับจองหรือซื้อที่ทางแถวนี้ไว้เยอะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงงานยางพารานะเกี่ยวกับเรื่องของการรับซื้อยางนะครับนี่นะฮะ เนี่ยก็ของ ตรงนี้นะฮะซ้ายมือ นะครับ ก็ถือว่า เป็นโรงงาน นานแล้วนะครับเปิดมานานแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆเลยนะฮะเส้นทางที่จะไป สี่แยกพัฒนาเขาชะเมาเนี่ยนะครับมาจาก นายอามเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างในสภาพปัจจุบันนี้นะครับตอนนี้ปี 2566 เดือนเมษายนนะเป็นอย่างไรนะฝนก็เริ่มมีมาเมื่อวานซืนเนี่ยมีฝนจากหลังจากที่ อากาศนะฮะแห้งแล้งมากนะครับร้อนอบอ้าวมากเลยไม่มีฝนมานะเป็นช่วงของก่อนสงกรานต์ แต่ตอนนี้ก็อากาศก็สดชื่นชุ่มชื่นขึ้นด้วยมีน้ำฝนนะมีความ สดชื่นนะครับมีความชุ่มชื้นของน้ำฝนนะฮะ ก็ต้นไม้ใบหญ้าต่างๆก็เริ่มมีความสดใสนะครับ เขียวขจีขึ้นมานะฮะ ตรงนี้อะไรเนี่ย เขาก็น่าจะ เป็นพื้นที่เตรียมที่จะปลูกทุเรียนแน่นอนพี่กบมั่นใจว่าทุเรียนกำลังมานะปีนี้นะครับ ก็ นะฮะ มีการ นอกจากยางพาราแล้วตอนนี้เศรษฐกิจนะตอนนี้ในภาคตะวันออกเนี่ยก็ถือว่าทุเรียนเป็นผลไม้ที่ กำลัง ได้เงินได้ทองกันนะฮะ เป็น ผลไม้ทองคำว่าก็ว่าได้นะครับ ถามว่าความเจริญนะฮะรอบๆบริเวณข้างทางก็นะ ก็ถือว่าตอนนี้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ผู้คนเข้ามาอยู่หนาแน่นขึ้นนะฮะ ทางก็สะดวกสบายพอสมควรนะครับ ถึงแล้วข้างหน้านี้ก็คือเขาวงนะครับ ตรงนี้เป็นชุมชนนะฮะให้ลดความเร็วลง ลดความเร็วนะฮะไม่ใช่ลดความเร็วนะฮะแต่จริงๆแล้วก็น่าจะ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีนะครับมีลงมีอะไรตรงนี้นะครับแล้วก็ข้างหน้านี้ก็จะเป็น ตลาดนัดหรือเปล่านะครับ นะฮะช่วงนี้ก็มีการหาเสียงด้วยนะครับ แล้วก็ข้างหน้านี้ฮะเป็นวัดนะฮะวัดเขาวงนะครับเห็นไหมฮะ นะครับ มีเขาอยู่นะ เขาไม่สูงมากนักนะฮะ เป็น น่าจะเป็น เนี่ยดูสิฮะเขาแบบ เนี่ยตรงนี้นะฮะเขาเรียกว่าวัดเขาวงนะครับ วัดเขาวงกต นะวัดเขาวงกตนะครับตรงนี้นะ ก็เป็นโค้งตรงนี้เป็นโค้งนะครับ แล้วแถวนี้ก็จะ มีประชาชนอาศัยอยู่ค่อนข้าง เรียกว่าหนาแน่นเหมือนกันนะครับ หลังจากนี้เราก็มุ่งหน้าไปที่ หนองจิกสร้อยใช่ไหมฮะ นะครับ บริเวณนี้ก็จะมีป้ายนะครับระวังช้างป่านะ ก็มีนะครับ ช้างป่าเนี่ยในพื้นที่ เดินทั่วไปหมดนะครับแถวนี้นะก็มีปัญหาเรื่องเขาเรียกว่า การทำมาหากินพอสมควรนะชาวบ้านนะฮะก็ อยู่ ด้วยกันไปนะครับ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับสัตว์ป่ากับคนก็ นะครับต่างคนต่างก็มีชีวิตอะเนาะ อ่ะโอเคนะครับ ไปต่อเลยนะฮะข้างหน้าก็จะไปบรรจบที่สามแยก หนองเจ๊กสร้อยนะครับ หนองเจ๊กสร้อยเนี่ยนะครับก็อยู่ในพื้นที่ แก่งห้าแมวนะครับอำเภอแก่งห้าแมวจังหวัดจันทบุรีนะครับ แถวนี้ก็จะมีการขายพวกพันไม้นะครับ พันไม้ต่างๆนะ โดยเฉพาะพันไม้ทุเรียนตอนนี้ได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับขายดิบขายดี นี่นะครับ ก่อนจะถึงหนองเจ๊กสร้อยนะฮะก็จะถึงสามแยกตรงนี้นะครับสามแยกไป เขาเรียกว่า สามแยกที่จะแยกไป แก่งข้าแมวออกขวามือนะครับไปแก่งข้าแมวได้นะครับ นี่นะฮะ เนี่ยมีป้ายแก่งข้าแมวนะครับ ข้างหน้านี้นะฮะไปข้างหน้าจะ ตรงนี้นะฮะสามแยกตรงนี้นะครับ ใกล้ๆอบต.เขาวงกตนะฮะตรงนี้นะสามแยกตรงนี้นะครับ ก็มีประชาชนมาอยู่อาศัยนะฮะ หนาแน่นขึ้นนะครับตอนนี้ นะ ก็มีป้อมตำรวจอยู่นะครับนี่นะแต่ว่าเราไม่ไปทางนู้นนะครับเราออกมาทางนี้เราไปทางนี้นะครับเส้นนี้ มุ่งหน้าไป หนองเจ๊กสร้อยต่อไปนะครับ เป็นไงข้างหน้าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะฮะมียกมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ โอ้นะฮะเป็นไรไหมเนี่ย อ้าว เป็นไรไหมเนี่ย เอ้า เป็นไรอ่ะ อ๋อมีคนมาช่วยอยู่นะครับ ยกขึ้นแล้วนะฮะ โอเคนะไม่เป็นไรมากนะครับ มอเตอร์ไซค์ล้มอยู่ข้างทางนะก็ไม่ได้แวะลงนะครับเพราะว่า พี่กบไม่สะดวกนะครับแต่ว่าดูแล้วไม่เป็นไรมากนะครับ อ่ะต่อไปเลยนะครับ เนี่ยเส้นทางก็จะมีการขายจำหน่ายพันยางด้วยนะครับ ขวามือเนี่ยนะครับ ตอนนี้ขับรถขับลาก็ต้องระวังนะเพื่อนๆครับมอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆชาวบ้านเขาอยู่กันแบบวิถีชาวบ้านนะครับตรงนี้ก็จะซ้ายมือก็จะมีสวนทุเรียนด้วยนะครับ สวนทุเรียน มีสวนยางเป็นหลักนะครับ นี่ฮะเส้นทางมาจาก นายอามนะครับ มุ่งหน้าไปหนองเจ๊กสร้อยถัดจากหนองเจ๊กสร้อยก็ไปพวา ถัดจากพวาก็มุ่งหน้าไปที่สี่แยกพัฒนาเขาชะเมาเข้าเขตจังหวัดระยองนะครับ นะครับนี่คือผมถ่ายคลิปนี้เพื่อให้เห็นบรรยากาศเส้นทางเก็บ เป็นคลิปประวัติศาสตร์ไว้นะครับ ให้ดูเส้นทางให้ช่วงนี้นะครับ ถ้าเราทำคลิปไว้เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับเราอาจจะไว้ดูในอนาคตได้อันนี้ก็เป็นโรงงานอะไรปานีอะไรนะฮะ ปานีรับเบอร์ใช่ไหม ฟ้าปานีรับเบอร์ฝั่งนี้ซ้ายมือก็จะเป็นสวนทุเรียนนะครับ นะ ทุเรียนเนี่ยกำลัง ต้นประมาณสัก1 ปีนะครับ แล้วก็มีโรงงานซ้ายมือนี้นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นสวนยาง นี่คือบรรยากาศนะครับเพื่อนๆครับ นะฮะถ้า ไว้ย้อนหลังนะ ที่จะเข้ามาดูย้อนหลังเนี่ยอนาคตเนี่ยก็จะอาจจะเห็นบรรยากาศเหล่านี้เก็บเป็นคลิปไว้นะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะครับเพื่อนๆครับ เราได้มีโอกาสดูภาพย้อนหลังเก่าๆนะเป็น100 ปีภาพเก่าๆเนี่ยนะเข้ามาดูโอ้โหมีความเปลี่ยนแปลงนะสมัยก่อนเป็นอย่างไรนะเหมือนกันนะเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิป100 ปีต่อไปอนาคตนะครับว่าในเส้นทางนี้ นะฮะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับหลังจาก นั้น100 ปี <laughs> นะครับก็นะเป็นไปได้นะครับ ถือโอกาสทำคลิปไว้นะครับเพื่อนๆครับ นะ เส้นทางมาจากนายามนะฮะมุ่งหน้ามาที่หนองเจ๊กสร้อยแล้วก็ไปพวานะฮะเลยจากพวาก็ไปเข้าพื้นที่จังหวัดระยองนะครับ ไปแถวสี่แยกพัฒนานะครับ ไปที่ไร่วิบูลย์เพ็งนั่นเองนะเพื่อนๆครับ เพราะฉะนั้นใครจะไปที่ไร่วิบูลย์เพ็งนะพี่กบก็ทำคลิปให้ท่าน เดินทางหรือเห็นเส้นทาง ตอนนี้ไว้นะครับเผื่อ นะ มาจากทางจังหวัดจันทบุรีนะครับจันทบุรีนะครับ มาทางนายอามก็มาเส้นนี้ได้เลยนะเส้นทางเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ จะเห็น การประกอบอาชีพนะของชาวบ้านเกษตรแถวนี้ก็จะมีทุเรียนนะครับเห็นไหม ทุเรียนต้นสวยมากเลยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการปลูกยางพารา นะ สภาพบรรยากาศนะครับข้างหน้านี้ก็เป็นเทือกเขาชะเมานะครับ นะเทือกเขาชะเมา นี่ เราก็จะไปเหมือนอ้อมนะฮะอ้อมออกด้านซีกขวาของเขานะครับแล้วก็เลาะไปทาง ทิศเหนือนะครับ แล้วก็จะไปเจอนะฮะไร่วิบูลย์เพ็งต่อไปนะครับ อันนี้ เข้ามาสู่สามแยกตรงนี้ก็เรียกว่าสามแยกหนองเจ๊กสร้อยนั่นเองนะเพื่อนๆครับ ถึงแล้วนะฮะ นะครับเดี๋ยวสายก็ไปแก่งข้างแมวได้อำเภอแก่งข้างแมวนะตรงไปก็ไปพวา เป็นตำบลพวานะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า หนองเจ๊กสร้อยนะครับ เนี่ยสามแยกหนองเจ๊กสร้อยอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีโรงเรียนนะครับ โรงเรียนหนองเจ๊กสร้อยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือสภาพโรงเรียนเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆครับอ่ะไปข้างหน้าต่อเลยนะครับ ไปที่พวาต่อนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับทำคลิปยาวนิดหนึ่งจนถึงสี่แยกพัฒนานะฮะหรือไม่ก็อาจจะไปจนถึงตรงนั้นเขาเรียกว่าบ้านเขาพังก็ได้นะพี่กบเคยทำคลิปจากบ้านเขาพังไปสี่แยกพัฒนารอบหนึ่งแล้วนะตรงนี้นะฮะเนี่ยนะฮะทางนี้ออกซ้ายมือนะไปวัดคลองพระเจ้านะครับ ตำบลน้ำเป็นเขาชะเมา อ่ะ ดูบรรยากาศนะครับเพื่อนๆครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ การเห็นดอกหางนกยูงแดงๆเนี่ยหมายความว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับถ้ามีทุเรียนก็สุกแล้วนะครับ เรียกว่าได้ทานทุเรียนสุกแน่นอนนะครับ ไปข้างหน้าจะมีไปบ่อไฟไหม้อะไรต่างๆนะไปเนาะไปพวานะครับ อบต.พวาหรือตำบลพวานะฮะเส้นทางนี้นะครับ ตรงนี้มาถึงเนี่ยตรงนี้ก็เรียกว่าบ้านพวานะครับบ้านพวา นี่ครับเพื่อนครับเส้นทาง ก็ เก็บเป็นข้อมูลนะฮะเส้นทางไว้นะครับเพื่อนๆครับ ท่านผู้ชมครับ นี่นะ ทางก็ คดเคี้ยวรถเลี้ยวนะครับ อันนี้เข้าเทศบาลตำบลพวาแล้วนะฮะ นี่นะครับตอนนี้ความเจริญ ขึ้นเยอะแล้วไปข้างหน้าวังจันทร์เขาชะเมานะครับ ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ อุดมสมบูรณ์ขึ้นนะฮะการเป็นอยู่ดีขึ้นมากๆเลยเพราะว่า เทคโนโลยีนะฮะออนไลน์หรืออะไรต่างๆเนี่ยอยู่ที่ไหนก็สามารถทำธุรกิจได้ค้าขายได้ นี่ถือว่าความสะดวกสบายในยุคนี้นะครับ ผู้คนเนี่ยจับจ่ายใช้สอยผ่านระบบออนไลน์เป็นหลักเลยตอนนี้นะครับ กบเองก็ไปส่งสินค้าให้ลูกค้าที่สั่งซื้อผ่านออนไลน์นะครับ สั่งเกี่ยวเรื่องปุ๋ยทุเรียนนะฮะ ฮอร์โมนอาหารพืชจุลธาตุอะไรต่างๆที่ใช้กับทุเรียนนะครับ ท่านใดที่ ต้องการนะฮะ ได้ผลผลิตที่ดีผลลัพธ์ที่ดีช่วงนี้ทุเรียนกำลัง นะออกกันนะฮะโอ้โห เกษตรกรก็ นะฮะ คับคั่งกันเลยตอนนี้นะฮะมั่งคั่งกันเลยนะครับมีทุเรียน สวนไหนที่มีทุเรียนใครที่มีทุเรียนเนี่ยเก็บผลผลิตเนี่ยโอ้ถือว่าอย่างน้อยโลเป็นร้อยเลยนะฮะอย่างขั้นต่ำเนี่ยได้โลเป็นร้อยเลย ตรงนี้ก็จะเป็นตลอนะครับบ้านสีเขียวตรวจสภาพนะครับตรงนี้ แล้วตอนนี้ก็เริ่มมีอะไรบ้างเนี่ยมี นะครับมีการปรับถมที่ดิน นี่ครับเพื่อนครับบรรยากาศ ข้างทาง ทางก็จะโค้งนะครับ ขับรถไปด้วยนะแล้วก็ถือโอกาสทำคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีไกลบ้านนะครับโฮมสเตย์นะครับซ้ายมือ นะ ตรงไปก็ตำบลพวาถัดไปก็เป็นบ่อไฟไหม้นะครับโอ้ ตรงนี้นะครับใครที่เคยใช้เส้นทางนี้ก็คอมเมนต์กันบ้างนะครับหรืออยู่แถวๆนี้คอมเมนต์กันบ้างนะครับว่าท่านอยู่ตรงไหนอย่างไรเคยใช้เส้นทางนี้แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าวัดหนองมะค่าอยู่ขวามือนะครับวัดหนองมะค่า เนี่ยประชาชนอยู่แถวนี้ก็ การเป็นอยู่ดีนะครับอิจฉานะฮะ น้ำท่าก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ตอนนี้เขาก็จะมีการมีป้ายหาเสียงนะครับ เลือกสสนะฮะ ก็ว่ากันไป นะครับอันนี้ดอกหางนกยูงนะครับโอ้โห ดอกแดงสวยมากเลยนะครับ อาจจะเกิดประโยชน์สำหรับผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับในคลิปนี้ นะอาจจะยาวนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครที่ อยู่บริเวณนี้แล้วก็ไม่เคยได้ผ่านเส้นทางนี้เนื่องจากไปอยู่ที่อื่นไปอยู่ต่างจังหวัด นะ แล้วก็ได้มาเห็นคลิปนี้ท่านก็คงเห็นความเปลี่ยนแปลง ไม่มากก็น้อยนะ ตรงนี้ก็มีคลังท่อแก่งข้างแมวนะครับขายพวกท่อ PE นะท่อ PVC นะครับ เส้นทางเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆครับรถลาการสัญจรการใช้รถใช้ถนนเป็นแบบนี้นะ ท่านอาจจะไม่มีโอกาสได้มาก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆครับการเดินทางของพี่กบเองก็จะบันทึกคลิป เหล่านี้ไว้นะครับ ติดตามช่อง ไร่วิบูลย์เพ็งนะครับอยู่ในพื้นที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง ไปไหนมาไหนยังไงก็จะทำคลิปไว้นะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เป็น เขาเรียกว่าประวัตินะฮะเป็นคลิปประวัติย้อนหลังได้นะครับ ทำวันนี้ลงวันนี้นะย้อนหลังไป5ปี10ปีมาดูใหม่มันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเนาะตรงนี้เขาเรียกว่าเทศบาล พวานะฮะตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็น ชุมชนนะครับเป็นชุมชน นะตรงนี้นะซึ่งก็ถือว่ามีความเจริญมากขึ้นเส้นทางคมนาคมต่างๆก็ดีขึ้นนะครับ มีธุรกิจต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะฮะนี่นะครับร้านค้าห้างร้านต่างๆนะครับประชาชนก็ มีความเป็นอยู่นะครับที่ดีขึ้นนะฮะ นะครับ มี ต่อไปนะฮะก็ตรงไปก็ไปเนาะ อะไรนะ ไฟไหม้บ่อไฟไหม้นะครับแต่เราไม่ไปนะฮะเราจะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายไปที่เขาชะเมานะครับเห็นไหม นะกบอยู่เขาชะเมา ตรงนี้นะครับเปิดไฟเลี้ยวนะครับออกตรงนี้เลยนะฮะ ตรงนี้เขาเรียกว่า เนี่ยที่จะ แยกเนี้ยสามแยกเนี้ย นะครับ ตรงนี้ต่อไปมุ่งหน้าไป อำเภอเขาชะเมาต่อไปนะครับ ซึ่งเส้นทางนี้นะครับเส้นทางนี้นะฮะอีกไม่นานก็จะมีการสร้าง ทางต่างระดับนะครับเพื่อ เป็นการ สัญจรแล้วก็เป็นการทำให้มีเส้นทางเดินของสัตว์ป่านะครับ โดยเฉพาะช้างนะฮะในพื้นที่เพราะนั้นเขาจะสร้างเขามีโครงการจะสร้าง ทางนะเพื่อ เรียกว่า ยกระดับนะฮะยกระดับให้ สัตว์ป่า นะครับ ใช้ร่วมกันซึ่งอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์นะแต่ว่าก็คือ สร้างทางไว้ในการสัญจรนะฮะเส้นทางนี้นะครับซึ่งจุดที่จะสร้างก็ฝากเพื่อนๆติดตามต่อไปนะว่าจุดอยู่จุดบริเวณไหนนะครับ ลักษณะเป็นอย่างไรก็ลองติดตามดูนะครับ นะเดี๋ยววันที่มีการสร้างและจนสามารถใช้สอยเสร็จเนี่ยเดี๋ยวกบจะทำคลิปให้ดู นะให้ดูต่อไปนะครับเก็บเป็นประวัติศาสตร์เป็นคลิปประวัติไว้นะครับ เส้นทางนี้จะคดเคี้ยวมากนะครับทางโค้งไปโค้งมานะครับ อันนี้นะฮะก็จะ เป็นจุดที่จะเป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดจันทบุรีกับจังหวัดระยองนะครับข้างหน้านี้อีกไม่กี่กิโลนะประมาณ10กว่ากิโลนะก็จะถึง รอยต่อนะครับข้างหน้านี้ก็จะเป็นเขาชะเมานะฮะ ที่อื่นเป็นอย่างไรบ้างนะฮะแต่ที่นี่เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ นะข้างหน้าก็เป็นทิวเขานะฮะเขาชะเมานะครับ เส้นทางจากพวาไป เขาชะเมานะครับ สองข้างทางก็เป็นสวนยางส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีสวนทุเรียนบ้างนะฮะ ก็ขึ้นอยู่ว่าตรงไหนมีน้ำนะครับแหล่งน้ำเขาก็จะปลูกหันมาปลูกทุเรียนกัน แต่ถ้าไม่มีน้ำก็แน่นอนครับ เนี่ยก็จะมีการโค่นต้นยางนะเห็นไหม มีท่อนยาง ท่อนต้นยางตัดนะส่ง โรงงาน แปรรูปนะครับ เป็นไม้ยางพารา นี่นะฮะ เส้นทางนี้แหละฮะจะเกิดเป็น เรียกว่าทางต่างระดับนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นจุดชมวิวที่สวยงามอีกที่หนึ่งเหมือนกันนะ ถ้าเสร็จแล้วนะฮะโครงการ ข้างหน้าก็จะเป็นทิวเขาชะเมานะครับ อาจจะไม่มีใครเคยทำคลิปนี้ไว้นะครับพี่กบก็ขอถือโอกาสทำคลิปนะครับ ไว้ ในการ ไว้สำหรับคนรุ่นหลังๆได้ดูด้วยนะครับ คลิปเหล่านี้อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นใกล้รอยต่อใกล้แล้วนะครับ ระหว่างเขต จังหวัดจันทบุรีกับจังหวัดระยองนะฮะ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นเขตอุทยานนะครับพื้นที่ในเขตอุทยานด้านขวาก็เป็นเขต เป็น ประกอบอาชีพของชาวบ้านนะประชาชนทั่วไปด้านขวา นะครับ ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขตอุทยานนะ นี่มีป้ายระวังช้างป่าสัตว์ป่าข้ามถนน คลิปนี้จะยาวนิดหนึ่งนะเพื่อนครับ จะเก็บเป็นคลิปเป็น ข้อมูลไว้นะครับ บรรยากาศต่างๆ ก่อนที่ความเจริญจะเจริญมากขึ้นหรือเส้นทางจะเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้ การพัฒนาเส้นทางในการสัญจรก็ย่อมมีการพัฒนาเพิ่มขึ้น ต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเส้นทางเก่าๆเนี่ยก็จะทำเป็นคลิปไว้นะในปี 2566 เนี่ยลักษณะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะมีพื้นที่ชาวบ้านด้วยนะฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะมีการขายของ นะเป็นรถขายกาแฟขาย น้ำดื่มน้ำหวานน้ำเย็นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นชาวบ้าน นะ ตรงนี้เข้ามาในพื้นที่ของอำเภอเขาชะเมาแล้วนะครับ เข้ามาแล้วเมื่อสักครู่นี้นะอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดจันทบุรีแต่ตอนนี้เข้ามาในพื้นที่จังหวัดระยองแล้วนะครับ นะก็เข้ามาจนถึงตรงนี้นะครับเข้าเขต นะตรงนี้นะอบต. เรียกว่าอบต.เขาชะเมานะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าสามแยก วัดเขาพังเขาพังนะบ้านเขาจันอะไรต่างๆอยู่โซนนี้นะฮะอันนี้เขาพังสามแยกเขาพังนะครับตรงนี้ที่ประกบเคยทำคลิปมาจาก บ้านทางนู้นนะครับตรงนี้ก็จะเข้าไปสู่ คลิปเดิมที่ประกบเคยทำไว้นะฮะ ก็วันนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ โอเคแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ